รายได้จากสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่า โอกาสและปัจจัยที่ควรพิจารณา การเปิดสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจในปัจจุบัน เนื่องจากกีฬาฟุตบอลได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และสนามหญ้าเทียมก็มีข้อดีหลายประการ เช่น ใช้ได้ทุกสภาพอากาศ ดูแลรักษาง่าย และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทำให้เป็นที่ต้องการของทั้งกลุ่มลูกค้าส่วนบุคคล กลุ่มองค์กร และโรงเรียน รายได้หลักจากการให้เช่าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาจากหลายช่องทางดังนี้ ค่าเช่ารายชั่วโมง เป็นรายได้หลักที่ได้จากการให้บุคคลทั่วไปหรือกลุ่มเพื่อนมาเช่าสนามเพื่อเล่นฟุตบอล โดยปกติจะคิดค่าเช่าตามจำนวนชั่วโมงที่ใช้ ค่าเช่ารายเดือน เหมาะสำหรับทีมฟุตบอลหรือองค์กรที่ต้องการมีสนามซ้อมเป็นประจำ ค่าเช่าจัดกิจกรรม เช่น การจัดงานแข่งขันฟุตบอล การจัดค่ายฝึกอบรม หรือการจัดงานอีเวนต์ต่างๆ รายได้จากการขายสินค้าและบริการเสริม เช่น การขายเครื่องดื่ม อาหาร อุปกรณ์กีฬา หรือการให้บริการฝึกสอนฟุตบอล
ปัจจัยที่ส่งผลต่อรายได้ ทำเลที่ตั้ง สนามที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เข้าถึงง่าย มีที่จอดรถเพียงพอ และใกล้แหล่งชุมชน จะดึงดูดลูกค้าได้มากกว่า คุณภาพของสนาม สนามที่มีสภาพดี มีระบบไฟส่องสว่างที่ดี และมีอุปกรณ์ที่ครบครัน จะได้รับความนิยมมากกว่า การตลาดและการประชาสัมพันธ์ การทำการตลาดที่ดี จะช่วยให้ลูกค้ารู้จักสนามของคุณมากขึ้น และสามารถดึงดูดลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด การจัดการ การบริหารจัดการที่ดี จะช่วยให้สนามของคุณดำเนินงานได้อย่างราบรื่น และสามารถรักษาลูกค้าประจำได้ คู่แข่ง การศึกษาคู่แข่งในพื้นที่ จะช่วยให้คุณกำหนดราคาและบริการที่แตก